โอเคทำไหมว้าทีเดาเจ้าเหรอวายอะไรเนาะเข้าเจก้าลาเีียเลยนุแพอูอนไรแบบเนาะออยังนี้จะบอกไงเฮ้ยน่าจะเท่าเ่อจีเมมแม่หว้ดีชียาพาที่ได้มาีอ่เนาะแล้วไม่ติกอะไรอย่าี้เลยว้าพาไปเลยพาไปเลยเหรอลาเลยจ้าวว้าชิ้นมาเลยวกาลาลีเนียเนาะลงมาเนาะนุเพีอย่ามากระองอย่างนี้เน,เนาะ ထဲဟ oh hey. ိ yeah, well ုလေအရှောင်းတောက်တောက်ဆပြပြကြီးရေမဟုတ်ပဲနဲ့အကောင်စားရန်ဆက်နေဟိုတမိခုဖောက်တော့မယ်เนาะဝတ်မတူဟေကိုနိုင်ရုံဒီနဲ့ green လေ green လေးမောချစ်